ครับสวัสดี FC ทุกท่านทุกคนครับผมยินดีต้อนรับ FC ทุกท่านเข้าสู่ทีมงานของพ่อไสวพารวยผู้เฒ่าพารวยครับ วันนี้ก็มาที่วัดป่าหนองไผ่หนองชาตินะครับ FC ผมก็พอดีมาเห็นหลวงตากำลังกวาดตาดอยู่ครับ ก็จะได้ขอสอบถามหลวงตาสักเล็กน้อยนะครับว่าก่อนที่จะเข้าไปชมคลิปของหลวงปู่พญานาคครับ FC ครับผม ปู่อันถามจักหน่อยนะปู่อันปู่อันเพิ่นสร้างขึ้นโดนระบบปู่อยู่นี่
ปี 2566เพิ่นสร้างแล้ว
เริ่มสร้างปู่ดำเนี่ย
เริ่มสร้างมาก่อนหันแต่กี้มันก็บ่แล้ว
โอ้ครับผมแต่ว่าเริ่มสร้างมา
เริ่มสร้างมาก่อนหันก็สิ
ครับหลายปีอยู่
ก็สิประมาณแต่ว่าปีมันอยู่นี่แหละมันแล้วปี 2566นั่นล่ะ
โอ้ครับผมเพิ่งแล้วปี2566
แม่น
แล้วมันนี่ได้4 ปีตัวผมคือบ่ยังได้ตกข่าวบ่เคยเห็น
เห็นได้อันที่เพิ่นเขียนไว้
โอ้ครับผม
นั่นล่ะ
อันมีดนอีหยังดนใจบ่ปู่ค่อยได้สร้างปู่นี่ขึ้นมา
เหมือนผู้เพิ่นอยู่ก่อนเพิ่นก็สิมีอยู่แล้วจากเพิ่นนี่
โอ้แนวมีดนนั่น
แม่นแม่นก็สิมีอยู่ล่ะ
ดนใจให้สร้างว่าติ
แม่น
บัดนี้ปู่อันผู้คนมากราบไหว้นี่เพิ่นมีโชคลาภกันได้กันทุกคนบ่ปู่
สิมีอยู่ตัวเขาเจ้ามาเรื่อยๆอยู่เด้ล่ะ
โอ้เขาเจ้าก็เลยมาหลายแม่นบ่
มา
แต่ละมื้อนี่เขามาหลายปานใดปู่แต่ละ
มันกำหนดบ่ได้หรอก
โอ้
แต่ว่าช่วงวันหยุดมันจังสิหลาย
โอ้เต็มอยู่เลย
เต็มอยู่
เขาเจ้ามาขอโชคนี่บ่ปู่
แม่นแม่น
มาขอโชคขอลาภนี่ล่ะบัดนี้อันแนวทางนี่ล่ะแม่นบ่แล้วปู่อยู่นี่ปู่บ่ฝันอีหยังแน่บ่ปู่
บ่ <laughs> บ่ฝันจักเทื่อเด้
นี่บ่ฝันดีบ่ได้หยังบ่ได้ตัวเด็ดตัวดีบ่
ธรรมดาอยู่ บ่ บ่
แต่ว่าปู่เพิ่นมานี่เพิ่นขอเอาแม่นบ่ปู่
เพิ่นขอเอาเพิ่นอธิษฐานเอาแล้วเพิ่นเจ้าก็มาเรื่อยๆจังซี่ล่ะ
ครับ อันเพิ่นทำพิธีบวงสรวงมื้อใดปู่นี่ ที่เพิ่นมีอันนั่นตัวเลขแขนไว้อัน
เพิ่นเฮ็ดแล้วก็นี่ล่ะ
เฮ็ดในภายเดือนนี้บ่ปู่
สิเฮ็ดช่วงออกพรรษา
โอ้บ่อันนี้นะปู่อันเพิ่นมาแก้บนบ่คือหยังที่แขนมือกระลอกอยู่เนี่ย
เพิ่นเฮ็ดมาใส่ไหมอันนี้
ว่า
แม่น
เฮ็ดมื้อใดปู่ไวๆนี่บ่
ยังบ่แล้วเลยเพิ่นยังบ่เนี่ยเพิ่นเฮ็ดบันไดก็ยังบ่แล้วยังบ่แล้วหลายอย่างอยู่
โอ้ครับผมเพิ่นมาจุดประทัดแก้ขอโชคบ่ปู่
มาอยู่อันนี้เพิ่นให้สร้างมาเฮ็ดให้อันเฮ็ดกระรอกเฮ็ดเรื่อง
เอากระรอกนี่
แม่นเจ้าสิเฮ็ดใส่จังไดล่ะบ่รู้จักนำเขาเจ้าผู้เขาเจ้าเฮ็ด
ครับ แต่ว่าเพิ่นมาทำพิธีขอโชคลาภ
แม่น
เพิ่นจุดประทัด
จุดประทัดอยู่
อ๋อที่ปู่เพิ่นจุดไว้นี่บ่ปู่ประทัดนี่ได้จักมื้อแล้วปู่
โอ้ยจักมันกันมันก็บ่แน่นอนนะคันเขาเจ้า
โอ้เห็นว่าบ่ได้มา
บนไว้จังไดเขาเจ้าก็มาแก้รถน่ะนะ
โอ้บ่ได้มาสนใจกับเพิ่น
บ่
แต่ว่าหั่นเขาสิเป็นงวดนี้เนาะปู่เนาะ
<laughs>
เบิ่งทรงเราเห็นนั่นอยู่ไหม เห็นใหม่ๆ อยู่นะ
เออ แม่นอยู่
เออ เพิ่นให้โชคกันทุกคนแม่นบ่นี่ เพิ่นมาแขวนไว้นี่ปู่
ก็สิแม่นล่ะ
เพิ่น
เจ้ามา
เห็นว่าเพิ่นแบ่งปันให้เนาะ
แม่น เจ้าก็สิมาถามเขาเจ้า ผู้เขาเจ้ามาจังซี่แล้วนี่ตาม
โอ้ ครับผม
เสาร์อาทิตย์ มื้อใดเป็นวันหยุดแล้วมันหลาย
โอ้ เขา
วันเสาร์สิฮอดนี่แฮงสิหลายนี่
โอ้
มื้อหวยสิออก
โอ้ มื้อหวยสิออกแฮงหลาย
แม่น
โอ้ มีความหวังเนาะปู่เนาะ
แม่น วันเสาร์นี่แฮง วันสิ้นเดือนวันที่ 31
ครับ
หลายหลายนี่
โอ้ วันเสาร์ วันที่ 15 14 15 เนี่ย
แม่นครับ
แล้วก็วันที่ 31 วันที่ 1 สิบ่ปู่
แม่น
โอ้ มักหลายมื้อท่าน <laughs> ครับ เอฟซี ผมก็ได้สอบถามปู่เอาไว้เนาะครับเนาะ เอฟซี ครับผม เป็นเบื้องต้น เดี๋ยวก่อนที่เข้าไปชมคลิปเนาะครับเนาะ ไปเบิ่งตัวเลขอยู่ที่กระรอกครับ เอฟซี ผม เพิ่นเป็นเลขหางประทัดเด้อครับเด้อ เอฟซี ผม เฮาบ่ได้มาเอง มันปู่เพิ่นว่าจักเฮ็ดมื้อใด เฮ็ดหวังไวๆ นี่ล่ะว่าซั่นครับ เพราะว่าปู่เพิ่นก็มาทำกิจการวัดคือกวาดตาดนะครับ กวาดใบไม้ล่ะครับ เอฟซี ผม อยู่ที่ลานวัดเนาะครับเนาะ ก็ได้มาสอบถามปู่อีกครั้งหนึ่งครับ เอฟซี ครับผม ก่อนที่จะเข้าไปชมนะครับเนาะ ไปดูตัวเลขและแนวทางอยู่ที่พญากระรอก แต่สร้างยังไม่เสร็จนะครับ เอฟซี ผม ถ้าใครต้องการอยากเป็นเจ้าภาพหรือว่าอะไรก็ติดต่อทางทีมงานมานะครับนะ ถ้ามาเที่ยวหลังครับ เอฟซี ผม ก็จะมีอะไรมาถวายปู่ด้วยนะครับ เอฟซี ผม มาเที่ยวนี้คือยังไม่รู้ว่าอยู่จุดไหน ก็เลยไม่ได้นำสิ่งของมาครับ เอฟซี ครับ ไป จะพาเอฟซีเข้าไปดูนะครับเนาะ ครับ เอฟซี ครับ ไปดูที่ปู่พญานาคนะครับ มีคนได้โชคใหญ่เยอะนะครับ ก่อนที่จะไปดูพญากระรอกครับ เอฟซี ผม ที่มีตัวเลขจากเลขหางประทัดมาแขวนเอาไว้อยู่ครับ เอฟซี ครับผม นี่ครับ อดไม่ได้ที่จะมานะครับ เอฟซี ครับ อดไม่ได้ที่จะเดินทางมา เพราะว่าสวยเหลือเกินนะครับนะ และอยู่ใต้ท้องก็มีควันอะไรออกมาด้วยครับ เอฟซี ครับผม มีควันพุ่งออกมาด้วย จากองค์ปู่ท่านนะครับ เดี๋ยวก็เอาไว้ก็จะพาเดินดูมุมด้านนี้นะครับ เอฟซี ครับ แล้วก็ เห็นหางประทัดที่ผูกข้อมือของกระรอกด่อนนะครับ FC ผมปลิวอยู่ แต่ไม่รู้ว่าเป็นเลขอะไร ก็เลยพา FC มาชมบรรยากาศรอบๆข้างก่อนนะครับนะ ก่อนที่จะเข้าไปดูตัวเลขโชคลาภของเรานะครับ งวดประจำวันที่ 1 กุมภาพันธ์ 2569 นะครับ FC ครับผม อันนี้คือบริเวณที่ตั้งขององค์ปู่นะครับเนาะ ถ้าเราเห็น ส่วนมากถ้าเราเห็นปู่ตรงนี้ปุ๊บเราจะเรียกว่าปู่ดำ FC แต่ว่าตรงนี้ไม่ใช่ปู่ดำครับ FC ผม ไม่ใช่ปู่ดำนะครับ ชื่อเรียกยากสักหน่อยครับ FC ครับ ชื่อท่านจะเรียกยากสักหน่อยนะครับนะ ครับ บริเวณครับ FC ครับผม โอ้ ตรงมีเดือนขึ้นด้วยครับ อยู่ด้านบนจะมีเดือนนะครับนะ พอดีส่องเห็นเดือนพอดีครับ เห็นเดือนไหมครับ FC ครับผม ดูดีครับ นะครับ อยู่ตรงปลายหงอนพญานาคพอดีครับ จะเป็นรูปเดือนนะครับ FC ครับ เห็นชัดไหมครับ แล้วจะพา FC มาดูชื่อขององค์ปู่ท่าน พญานิลกาฬนาคราชครับ FC ครับ พญานิลกาฬนาคราชนะครับ ชื่อของท่านนะครับ FC ครับผม ไม่ใช่ปู่ดำแสนสิริ อันนี้เป็นพญานิลกาฬนาคราชครับ แล้วก็จะพา FC เดินไปดูที่แขนของพญากระรอกด่อนครับ FC ครับผม ที่ยังไม่แล้วเสร็จนะครับ จะได้โชคอะไรนะครับนะ ไปดูครับ FC ครับ พญากระรอกด่อนครับ FC ครับผม ซึ่งก็จะเห็นตัวเลขที่ห้อยอยู่นะครับ เป็นเลขหางประทัดนะครับ FC ครับ เป็นเลขหางประทัดนะครับ ครับ
ประวัติที่เพิ่นนั่น ที่เพิ่นได้เฮ็ดก็เพิ่นเขียนไว้นั่นล่ะ
โอ้ ได้ปู่
ตามที่เพิ่นเขียนไว้
โอ้ ครับผม
ที่เพิ่นได้สร้าง
โอ้ ก่อนเพิ่นสิได้สร้างติปู่ ครับ FC ครับผม เห็นชัดไหมครับ 93483 ครับ FC ครับ ชัดไหมครับ FC ครับผม ชัดแล้วเนาะ 93483 เป็นเลขหางประทัดครับ FC ครับ แล้วก็มีอีกชุดหนึ่งคือ 957 กับ 73 นะครับ มีอยู่สองหางครับ FC ครับ มีอยู่สองหางเหมือนกันหางประทัดครับ ตั้งกล้องใหม่อีกทีครับ FC ครับ นะครับ FC ครับ จะมีสองอันนะครับ FC ครับ มีสองอัน เลขหางประทัดนะครับ เลขหางประทัดมีสองอัน อ่ะ ชัดเจนครับ FC ครับ ตอนนี้ อันแรกมีอยู่ 975 957 ครับ แล้วก็สองตัวก็มี 73 ครับ ส่วนอีกอันมี 93 กับ 483 ครับ ชัดไหมครับ FC ครับผม 957 มีอีกอันหนึ่ง 73 มีอีกอันหนึ่ง 93 มีอีกอันหนึ่ง แล้วก็ 483 สงสัยจะคงจะมาบวงสรวง มาขอโชคขอลาภคนละวันกัน แต่ว่าคงจะเป็นงวดนี้นะครับ งวดประจำวันที่ 1 กุมภาพันธ์ 2569 ครับ FC ครับผม เห็นชัดแล้วเนาะครับเนาะ โชคโชคกันทุกคนนะครับ งวดประจำวันที่ 1 กุมภาพันธ์ 2569 ครับ ขอย้ำนะครับ เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะครับ FC ผม เป็นความเชื่อส่วนบุคคล วันนี้มาหาโชคหาลาภมาเจอเลขเด็ดฝาก FC ทุกท่านทุกคน อยู่ที่ปู่นินครับ FC ผม จำชื่อปู่นินไม่ได้นะครับเนาะ เอา โชคโชคมันๆ กันทุกคนทุกคนครับผม ขอจบคลิปไปเพียงส่ำนี้ครับ พ้อกันใหม่ในคลิปหน้า ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ